สวัสดีครับ จากนาย Solar Power นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวปั๊มชักขนาด มอเตอร์ 350 วัตต์ แล้วก็ปั๊มชักขนาด 1 นิ้วนะครับ 1 นิ้วก็ได้ที่ 3,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการต่อแผง 250 วัตต์ขนานกัน 2 แผงนะครับ เข้ากับกล่องควบคุมเรียบร้อย แล้วปั๊มนี่ก็ใช้ท่อขนาด 1 นิ้ว ผมก็ต่อกับท่อ PE ขดนี้ขดใหม่เลยนะครับ ยาว 100 เมตร เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับที่ปลายท่อ เดี๋ยวผมจะเปิด ปั๊มชักแล้วนะครับ เปิดเร่ง speed ปั๊มชักตัวนี้เราจะสามารถเร่ง speed ได้นะครับ เพิ่มลดนะครับ เพิ่มลด ตอนนี้เราต่อไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูปลายท่อกัน ว่าน้ำจะได้แค่ไหน ท่อนี้ยาว 100 เมตรนะครับ ขดใหม่ๆเลย เพิ่งจะซื้อมาเต็มขด เต็มขดนะครับ 100 เมตร 100 เมตร ท่อ100 เมตรนะครับ ดูความแรงของน้ำนะครับ ดูความแรงของน้ำ ดูความแรงของน้ำ ตอนนี้ตอนประมาณเที่ยงนะครับ ความแรงของน้ำ ยาว 100 เมตรนะครับ ไม่มีตัดต่อท่อใหม่ๆเลย ดูกันว่า ได้น้ำขนาดไหนนะครับ อันนี้ยาว 100 เมตรเลยนะครับ ยาว 100 เมตร กับ ปั๊มชัก 1 นิ้วท่อ 350 วัตต์ สนใจยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ที่นาย Solar Power ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูปั๊มชักอีกที ทำงานเงียบ เงียบแล้วก็นิ่งมากนะครับ ที่ 3,000 ลิตรต่อชั่วโมง ไปใช้ในบ้านในสวนในนาได้เลยนะครับ ตัวนี้ ปั๊มชัก ลองดูปลายกันอีกทีนึงนะครับ ไปดูปลายกันอีกทีหนึ่ง100 เมตร ขอย้ำนะครับ 100 เมตร ท่อ ขดนี้ขดใหม่ๆเลยนะครับ 100 เมตร ดู ความแรงของน้ำ ท่อ 1 นิ้วนะครับ สบายเลย 100 เมตร แปลว่าในแนวราบท่านก็สามารถส่งได้100 เมตรเลยนะครับ ตัวนี้ แค่ 350 วัตต์กับท่อ 1 นิ้ว น้ำไหลแบบ เต็มที่นะครับ แดดแรงๆ ไฟฟรีๆ จาก แสงอาทิตย์ โอเค ขอบคุณครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่นาย Solar Power ครับ ขอบคุณครับ